โย เขาต้องสังเกตจากมันเม็ด เนี่ย ยังไงตก ฝนมันตกครับทุกคน
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสำรวจตรงนี้กันเมื่อเราขยายไปเรื่อยแล้ว เนี่ยเป็นน่ะเนี่ยก็จะเป็น
เป็นไร
อุปกรณ์ทำอาหารเนี่ยก็คือแก้วน้ำ
อือหือ อือหือ
นี่ก็คือกระติกน้ำของผู้ใหญ่นะ
อืม
นี่ทุกคนมาตรงนี้
อืม
นี่
ใครเป็นคนทำนะครับ
เรากับมาเวลไงเธอกับมาเวล
เป็นคนทำไหนดูซิเล่นยังไงอ่ะ เล่นยังไง
มัน คือเราต้องเปิดพัดลมมันถ้าเปิดพัดลมมันจะสวยมากเลยนะ
อ่ะไหนไปเปิดพัดลมซิ
อ้าวทำไมพัดลมไม่ติดอ๋อมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มันไม่ได้เสียบปลั๊กอะเด้อ
มูนเปิดพัดลมไง
โอ้ โห โอ้ตัวใหญ่โอ้ ไหนอ่ะ จะการเรียกก็อยาก วิ่งทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านดีกว่านี่ก็คือไอ้น่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ขนแกะ
ขนแกะ
ที่เราไปซื้อมา
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่ฟาร์มแกะไง
ฟาร์มแกะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ นี่
อยู่ที่เอา อยู่ที่ไหนอะฟาร์มแกะเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปบ้างอ่ะ
อ๋อฟาร์มแกะ
อยู่ที่ไหน
นี่ ฟาร์มแกะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ราชบุรี
อยู่ที่ราชบุรี
เออสวนผึ้งราชบุรีครับ
ใช่นี่
เซนารี
ใช่คุณยาย
สวนผึ้งราชบุรี
อันนี้ก็คือที่เราถ่ายมา เฮ้ยวันนี้
หมดยังอ่ะ
เดี๋ยว
เอาตอนนี้มีน้ำเป็นเพียบเลยน้ำนี้ไว้ขายหรือไว้กินเองอ่ะ
โอ้ ทั้งขายทั้งกินเองเลย
เนาะ
สองอย่างเลยก็ว่าเราอยู่บ้านขายของไง
อ๋อ
ก็เป็นเที่ยวเลย อันเนี้ยมันเป็นน้ำคนละยี่ห้อกันนะ
อ๋อคนละยี่ห้อ
อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยกับอันเนี้ยมันคนละยี่ห้อ
อันไหนอันไหนอร่อยยี่ห้อไหนอร่อย
ยี่ห้อเนี้ยอร่อยกว่า
ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อคิตตัน
อ๋อยี่ห้อคิตตัน
แล้วอันน่ะ ยี่ห้อน้ำแร่
น้ำแร่
ใช่เอากินน้ำแร่น่ะ
อันนี้ยี่ห้อมองเฟอร์เป็นน้ำแร
อ๋อ่ แล้วเราเคยกินแล้วว่ามันขม
ไม่ขม
อ๋อแต่ว่าเราชอบกินอันนี้มากกว่านะ
คือเธอโบชอบกินคริสตัลมากกว่า
ใช่ก็คือคิตตันด้วยค่ะนี่นะก็จะมีสกอตเทปมันอ่ะมันตกแต่งมันอันนั้นมันคือสติกเกอร์เอาไว้ตกแต่งคุกกี้ไง
โอเค อือหือ สติกเกอร์อะไรอ่ะสติกเกอร์อะไร
นี่เขาจะทำ อ๋อมันคือสติก
อ่านว่าอะไรสติกเกอร์เนี่ยอ่านว่าอะไรครับ
เกอร์ อู้อ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านว่า thank you
Thank you นี่
อืม thank you แปลว่าอะไร
มา
thank you แปลว่าอะไร
Thank you แปลว่าขอบคุณครับ
อ่า
นี่
<laughs> อืม
อันเนี้ยมันก็จะมาดับอย่างนี้นี่แหละ
อ๋อคำนี้
ก็ทุกคนชอบกินขนมนี้ไหมถ้าเขาชอบกินขนมนี้ก็อย่าลืมไปซื้อร้านของเราด้วยนะ มีขนมนี้
อืม
แล้วเคยกินแล้วอร่อยมาก
อืม
นี่โอ้โห ขาย
อืม
แล้วค่ะ
นี่คืออะไรอีกล่ะ
เป็นอุปกรณ์ทำคุกกี้
หรอ
ก็จะมีพวกนี้
กล่อง มีกล่อง
ใช่ มี
มีที่ใส่ขนม
ใช่มีกล่องเอาไว้แจก
อืม
มี
เอาแจกเหรอไม่ได้ขายเหรอ
เอาขาย
อ๋อ
ก็จะมีกล่องไง
อ๋อโอเค
นี่ ตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กำลังหนึ่งจุดด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย